ชุดปฏิบัติการบินทหารบกหน่วยเฉพาะกิจสิงหนาทจัดอากาศยาน จำนวนหนึ่งเครื่องนะคะสนับสนุนส่งผู้ป่วยฉุกเฉินร่วมกับชุดเฉพาะกิจทพสามสิบหกและทีมแพทย์ฉุกเฉินโรงพยาบาลศรีสังวาลโรงพยาบาลแม่เสรียงค่ะทำการช่วยเหลือเคลื่อนย้ายผู้ป่วยฉุกเฉินหนึ่งรายเป็นเพศหญิงอายุหกสิบสี่ปีเป็นผู้ป่วยผู้สูงอายุนะคะมีอาการเจ็บหน้าอกซ้ายโดยรับผู้ป่วยจากโรงพยาบาลแม่เสรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนไปส่งที่โรงพยาบาลนครพิงค์จังหวัดเชียงใหม่อย่างเร่งด่วนเพื่อให้ทันต่อการรักษาค่ะใช้เวลาบินประมาณห้าสิบนาทีนะคะซึ่งถ้าหากเทียบกับการลำเลียงทางรถยนต์จะใช้เวลาประมาณสี่ชั่วโมงค่ะ ซึ่งถ้าใช้รถยนต์เนี่ยก็อาจจะล่าช้านะคะแล้วก็มีผลต่อความปลอดภัยในชีวิตของผู้ป่วยซึ่งอยู่ในพื้นที่ห่างไกลด้วย โดยการช่วยเหลือนี้นะคะเป็นไปตามข้อตกลงของกองทัพบกและสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติกระทรวงสาธารณสุขนะคะเพราะการส่งผู้เจ็บป่วยเนี่ยนะคะเป็นภารกิจที่สำคัญของกองทัพบกสามารถจะทำได้อย่างรวดเร็วค่ะเป็นการช่วยเหลือชีวิตพี่น้องประชาชนในพื้นที่ห่างไกลกันดารป่าเขาและที่สำคัญเลยนะคะหน่วยเฉพาะกิจสิงหนาทกองกำลังนเรศวรศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่สามและศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบกค่ะก็พร้อมที่จะให้การช่วยเหลือประชาชนในทุกโอกาสและมีความพร้อมปฏิบัติภารกิจตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
ครับคือพื้นที่ห่างไกลบริเวณชายแดนเนี่ยห่างไกลในที่นี้หมายความว่าห่างไกลจริงๆนะคุณผู้ชม อย่างอย่างกรณีของบ้านผมเลยแล้วกันนะครับเป็นกรณีศึกษาอย่างพื้นที่จังหวัดตากเนี่ยพื้นที่อำเภออุ้มผางห่างจากตัวจังหวัดค่อนข้างไกลนะครับถ้าจะใช้เวลาในการเดินทางเฉพาะจากตัวอำเภออุ้มผางมาที่ตัวเมืองตากเนี่ยอาจจะไม่ต่ำกว่า
อืม
สี่ถึงห้า ชั่วโมงนะครับนี่ยังไม่นับรวมถ้าหากว่าอยู่ในพื้นที่ห่างไกลของอำเภออุ้มผางอีกนะครับกว่าจะเดินทางเข้ามาที่ตัวอำเภอกว่าจะเดินทางเข้าตัวจังหวัดได้บางทีใช้เวลาเป็นวันหรืออาจจะต้องมีการนอนค้างในพื้นที่อำเภออื่นๆบางส่วนเนี่ยมาจากอุ้มผางมานอนค้างที่อำเภอแม่สอดก่อนด้วยซ้ำนะครับและถึงจะเดินทางไปติดต่อราชการที่ตัวเมืองตากได้นะครับนี่แค่คนที่จะมาติดต่อราชการติดต่องานด้านต่างๆแต่สำหรับกรณีของผู้ป่วยแล้วในพื้นที่ห่างไกลทุกวินาทีถือว่ามีค่าอย่างยิ่งนะครับดังนั้นการปฏิบัติการด้วยการใช้เฮลิคอปเตอร์เนี่ยจะสามารถช่วยลดเวลาได้ค่อนข้างมากทีเดียวแล้วก็ทำให้โอกาสในการรอดชีวิตเพิ่มสูงขึ้นด้วยนะครับ
อืม อืม
ครับ